สวัสดีครับ ผมชื่อนายนาริศวันทา วันนี้ผมก็มีประโยคภาษาอังกฤษที่เรามักจะใช้ในห้องเรียนสำหรับครูหรือว่านักเรียน มาเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษที่พบเจอและใช้บ่อยในชั้นเรียน ไปชมประโยคแรกกันเลย Morning everyone. อรุณสวัสดิ์ทุกคน How are you this morning? เช้านี้เป็นอย่างไรบ้าง Do you have a cold? คุณเป็นหวัดหรือเปล่า He's absent. เขาขาดเรียน Please sit down, everyone. ทุกคนเชิญนั่งลง Let's begin today lesson. เรามาเริ่มบทเรียนวันนี้กันเลย It's time to begin. Please stop talking. ได้เวลาเริ่มเรียน โปรดหยุดคุยกันก่อน Correct. ถูกต้อง Nearly right. เกือบถูก ใกล้เคียง Repeat. ทวนซ้ำ Repeat after me. พูดตามครู Read this out loud. อ่านออกเสียงดังๆ Again, please. ขออีกครั้ง Do you understand? คุณเข้าใจไหม Goodbye, class. ลาก่อนนะทุกคน See you next week. แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับประโยคที่ผ่านมา หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่ดูใช่ไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอ bye bye.